ai khăn kiểu Các chị khăn kiểu rồi nó nhá mướn lại ไอยบอกว่า,ม,าม่แมบปับนั่งท้งหลังฉันนั่งสิเฮ็ดยังเิลเล่นยังกันเด้อแม่ปูนั่งพับผายลูกๆก,กันนั่งใกล,ใกล้ๆบึง่งซอยหยิบนั่นหยิบนี่ให้บึง่งนั่งบึ่งการ์ตูนกันแล้วเป็นอะไร เป็นอะไรเป็นงูเหลือมเหรอไม่ด้แบบันเป็นก่ฮสอะไรมันไม่มีขาน่ะถ้าเป็นเลื้อยไปอย่างนั้นมันก็เป็นงูสิเอมแม่อ่ดูออููอ๋อถ้ามาถ้าเป็นม้าหรือเป็นอะไรมันก็ต้องมีขาสิก็ขึ้นสิอืมคลัตลัต อ่านเฉพาะสื่เจ้าอ่ได้อืมแล้วแต่จะเฮ็ดไปเอาที่สบายใจลูกตอนนี้ตั้งใจจะไปสั่งลิเกหนึ่งไ่ต้องกินสื่อเย็นดูวอดวอดคลาสคล n สวิ่งในคย ผู้ผู้อถามผษาผู้ไทยผู้อายถามภาษาอังกฤษเหผู้ไทยไยถามภาษาอังกฤษนองต่อภาษาซีเดนอืม อา้าม้เล้วๆเธอหูเสีดอดายว่าเ <And then, S 1> ท่นได้วางท่อกันเดาเอาได้ย่างด้ะพูดลำคล <Us. S 1> นั่นใครสอนคำนี้อ <c oughs> ืนองตอบถูกอีกตังหาก <c oughs> <c oughs> นั่นใครสอนมาอีก

Ja, vad vill du Vem är som är... Vem är som finns på bak? Vad som heter Joe? Joga! Han var en lurig man. Han brukar ha en vapen. Han skjuter med en vapen. Då är den full. Det kommer bara en flagga. Men någon trycker en gång till och skjuter flaggan. Och sen får den studs. Vet du vad lego betyder? Vet du vad lego betyder? Lego, lego, lego.

น่ามายิงอะไรแม่ล่ะี่่าแปแผ่นแผ่นไปคือพลัง,ลงค้นสงสัยคุ้งสีแอบแอบเบ่งเบ่งผึกผนึกกำลังอยู่นะคะเพราะว่าบอมาบอมาเขารวมน้ำอาอแยกเดี่ยวน,นะคะฉายเดี่ยวก็แสดงว่าแอบต้องต้องแอบผนึกกลมปาน พอปกติคันเขาคุ้กันนังสี่สีต้องมาแจมอันนี้แสดงว่าหามุมสงบสงบไม่ให้เป็นมีการรบกวน <c oughs>